สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระธีรภัทรแล้วก็ทีมงานของ NOW 26 ก็ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาอย่างเงี้ยเราก็เจอกัน ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้ข่าวเยอะมาก ผมต้องทำรายการแพ้คัดออกแพ้คัดออกต้อง3รอบนะครับกว่าจะสรุปเป็นอัปเดตเหตุการณ์ร้อนๆให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ก็เริ่มต้นที่เป็นประเด็นที่ผมเคยพูดไปก่อนแล้วนะครับว่า หลังจากที่เขามีการตั้งคณะรัฐมนตรีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคสช.เนี่ยเขาจะขยายวงนะล่าสุดนี่ก็เรียบร้อยแล้วแต่งตั้งเรียบร้อยเป็นคำสั่งล่าสุดเลยเนี่ยฉบับที่ประกาศฉบับที่ 122/2557 น่าจะเป็นคำสั่งท้ายๆแล้วก็ตั้งคนทั้งหมดเนี่ยเดิมเขามี7คนเขาตั้งเพิ่มอีก8คนนะก็คุณประยุทธ์ก็เป็นหัวหน้าคือคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยมีทั้งหมด15คนนะที่ตั้งเข้ามาเพิ่มใหม่นี่ก็คือผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการทหารสูงสุดทั้งหมดอะที่เป็นผู้บัญชาการรอบนี้เข้ามาด้วยนะอย่างคุณสิริชัยดิษฐกุล พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร เนี่ยที่พลเรือเอกไกรสรจันสุวานิชพลอากาศเอกตีทศสนแจ้งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ยคือพวกผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการรวมทั้งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ก็เป็นอยู่แล้วด้วยเป็นเลขาธิการแต่ว่ามี2คนนะที่เป็นพลเรือน คุณมีชัยฤชุพันธ์กับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นที่เข้าใจว่าคุณสมคิดเนี่ยรับตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ได้เพราะติดเรื่องถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองแล้วก็คุณมีชัยฤชุพันธ์ไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นก็เป็นทั้งหมด15คน15คนนี่แหละครับถ้าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยรับผิดชอบ เนี่ย15คนเนี่ยคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ซึ่งเป็น sovereignty เป็นรัฐาธิปัตย์ตัวจริง ส่วนวันนี้คณะรัฐมนตรีประชุมนัดแรกก็อุตลุดนะแต่งตั้งโยกย้ายเต็มไปหมดละเอาเฉพาะที่เป็นที่สนใจของคนอย่างน้อยคนที่จะมาคุยกับคุณผู้ชมทุกวันต่อไปเนี่ยดูหน้าสองคนนี้ไว้หน้าเก่าหน้าเก่า โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นคุณหมอนะแต่เป็นทหารด้วยน่าจะไม่ได้รับราชการแล้วร้อยเอกนายแพทย์ ยงยุทธมายลาภเดี๋ยวท่านก็คุ้นหน้าอยู่แล้วโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีส่วนข้างล่างนี่เมื่อก่อนเคยคุ้นๆจำได้ไหมสมัยคมช.อ่ะนะ บิ๊กไก่อู้อ่ะนะตอนนั้นเป็นพันเอกพิเศษนะตอนนี้มาเป็นพลตรีเนี่ยรอบนี้เนี่ยเป็นผู้ชำนาญการกองทัพบกพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดเป็นทหารมาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่เป็นโฆษกการเมืองทั้งคู่เดี๋ยวท่านต้องดูโฆษกเศรษฐกิจที่เป็นรองโฆษก แล้วยังมีแต่งตั้งโยกย้ายโอ้โหอุตลุดเลย นะ กระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมที่ดินอธิบดีกรมการปกครองรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้ว่า20กว่าจังหวัดสลับกันเป็นลูกระนาดย้ายไปเป็นผู้ตรงผู้ตรวจผู้นิชาไปอ่านหนังสือเอาเองกันละกันนะฮะเพราะว่าเยอะเกินไม่ต้องพูดนะแต่ว่าก็พูดง่ายๆว่าก็มีการย้ายจังหวัดไหนที่มันมีปัญหานี่ก็จัดการโละเตี้ยวหมดนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าสำคัญมีคนไปถามนายกอันนี้ผมพูดสักนิดหนึ่งก็แล้วนะ มีคนไปถามนายกเรื่องดำเนินคดีคุณทักษิณชินวัตร คุณประยุทธ์บอกว่า ไม่รู้ ผมไม่มีความคิดใครทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย ผมไม่มีข้างกับใครผมอยู่ข้างไหนก็โดนแต่ต้องทำอย่างไรให้ซ้ายกับขวาหยุดให้ได้แล้วให้ประเทศเดินหน้าต่อไปเพราะหากบ้านเมืองยังไม่เรียบร้อยประชาชนยังลำบากผมเป็นคนของประชาชนไม่ใช่นักการเมืองต้องทำให้ประชาชนมีความสุขให้ได้ นี่ ลูกผู้ชายชื่อประยุทธ์ <laughs> มันดี ส่วนเรื่องที่เหลือนะเอาอันนี้ก็แล้วกัน ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนี่ เขาเรียกว่ากรรมเก่า แล้วก็เป็นกรรมร่วมด้วย วันนี้ธกส.เขาได้ประเมินแล้วว่า หนี้ที่เกิดขึ้นในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกรวมทั้งประกันรายได้ข้าว ของสองรัฐบาลรัฐบาล อภิสิทธิ์บวกกับรัฐบาลปูจ๋าเนี่ย รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยโซยไป 50,000 ล้านรัฐบาลปูจ๋าเนี่ยประมาณ 700,000 ล้าน ถามว่าแล้วจะทำยังไงคำตอบก็คือว่าจะต้องมีการระบายข้าวขายข้าวตั้งงบประมาณชดเชย7 ปีถึงจะล้างหนี้นี้หมด เห็นไหม เพราะฉะนั้นการดำเนินการคลังการดำเนินนโยบายการคลังที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สาธารณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขาดดุลงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนเนี่ยมันถึงไม่มีเม็ดเงินไง เพราะว่ามันมีหนี้เยอะก็ต้องชำระหนี้ก็เหมือนกับท่านน่ะไปซื้อของท่านก็ต้องชำระหนี้ได้เงินเดือนมาเนี่ยมันไม่เหลือจ่ายเพราะคล่องมือหรอกเพราะว่ามันต้องมีภาระหนี้ต้อง service เงินต้นต้อง service ดอกเบี้ยจนเมื่อหนี้นั้นมันหมดนะมันถึงจะไปก่อหนี้ใหม่แล้วก็ดำเนินการอะไรบ้างประเทศไทยติดเงี้ยงอันนี้ เป็นเงี้ยงหนี้ทางด้านการคลัง7 ปี นะ7 ปีหมายความว่าต้องตั้งใจต้นบวกดอกต้นบวกดอกเนี่ยประมาณปีละแสนกว่าล้าน หายวับไปกับตาเลยก็ขึ้นอยู่กับขายข้าวด้วยนะถ้าขายข้าวได้เร็วนี่ก็โอเคเงินมาหมุนเร็วๆขาดทุนก็ช่างมันเถอะนี่ล่าสุดเห็นว่าขายข้าวให้ฟิลิปปินส์ได้ 500,000 ตันอนุโมทนาสาธุก่อนหน้านี้ไม่เคยขายได้เลยเพราะแพงกว่าเขานี่ล่าสุดขายรู้สึกจะตันละ475 เหรียญเนี่ยปกติขายไม่ได้เลยมาเลมันขายมาเลขายฟิลิปปินส์ขายอินโดนี่ไม่เคยขายได้เลยไปตั้งราคาห่างอินเดียกับตั้งราคาห่างกับไอ้ เวียดนามมันเป็นไม่รู้เท่าไหร่เขาก็ไม่ซื้อเรานี่ขายไม่ได้นี่ข้าวเลยเต็มกองอันนี้ระบายไป 500,000 ตันเนี่ยจะออกเดือนตุลาจนถึงธันวาเนี่ยนะครับเป็นข่าวดีนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้รอมานานแล้ว คือก่อนหน้านี้จำได้ไหมมันมีเป็นคำสั่งเป็นประกาศสองเรื่องสำคัญ คือเรื่องเกี่ยวกับการ จัดระบบการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ซอยละเอียดนะลดขั้นต่ำลดขั้นสูงสุดจาก37เหลือ35แล้วก็ซอยเป็น50 15 20 25 30 35เนี่ยนะซึ่งมันเป็นลักษณะชั่วคราวตอนนี้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาดูเลยนะฮะว่าอัตราใหม่จะเป็นอย่างนี้ นะ อัตราใหม่จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือตัวพระราชกฤษฎีกาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ออกใหม่ นะก็จะทำให้คนเสียภาษีเนี่ยเสียน้อยลงแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันพอมันเสียน้อยลงมันไม่อยากหนีผมเชื่อผมเถอะภาษีเนี่ยถ้าเกิดเสียน้อยลงเนี่ยคนไม่อยากหนีหรอกแต่ถ้ามันเสียมากๆเนี่ย มันอยากหนีมันดีดดิ้นมันต้องมีสวิงออกไปมันต้องมีแบบทำไรอีกเรื่องหนึ่งภาษีเงินได้นิติบุคคลที่เก็บเดิมเนี่ยเก็บ20%นี่ตอนนี้เก็บ20%เดิมเนี่ยเก็บ30%ลดลงมาเหลือ23%แล้วก็ลงเหลือ20%นี่เราจะใช้ forever เป็นที่ตกลงกันในเมื่อเรามีการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและลดภาษีเงินได้นิติบุคคลมันต้องเก็บภาษีอื่นด้วยเหตุนี้ท่านถึงเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเก็บภาษีเงินได้เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำไมจะอาจจะมีการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มทำไมต้องเก็บภาษีมรดกรวมทั้งเรื่องอื่นด้วย ที่จริงวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยตื่นเต้น นะลดไปตั้ง13จุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดช่วงท้ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปโยงใยกับเรื่องสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ว่าช่วงหน้า มันมีคำถามคาใจ ไอ้เรื่องกองทุนลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ย LTF เนี่ย มันยังไงกันแน่ แล้วถ้ามันไม่ต่ออายุนี่มันจะยุ่งไหมหรือถ้ามันไม่ต่ออายุนี่มันจะยุ่งอะไรยังไงไหมผมจะวิสัชนาโดยละเอียดในช่วงหน้า พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round นะ มีคนมาถามผมเยอะเพราะมันเกิดความสับสนอลหม่าน เรื่องของกองทุนที่เรียกว่าเป็นกองถ้าใครซื้อกองทุนเนี้ยเอาเงินไปลงทุนในหน่วยลงทุนในกองทุนพวกนี้จะสามารถเอาเงินที่ไปลงทุนเนี่ยมาหักเป็นค่าลดหย่อน ในการยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในแต่ละปีซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับกองทุนที่มีการพูดมากกว่าจะมีการยกเลิกจะมีการอะไรวุ่นวายเนี่ยคือกองทุนลงทุนหุ้นระยะยาว Long Term Equity Fund หรือชื่อย่อๆว่า LTF เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยฮิต แต่หลังๆเนี่ยผู้คนเห็นประโยชน์นะก็ลงทุนกันมาลงทุนกันก็ทำให้ตลาดหุ้นมันดีด้วยแต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ คือตอนที่เขาริเริ่มทำ กองทุน LTF หรือว่า Long Term Equity Fund เนี่ย เขาได้บอกแล้ว ว่าจะมีอายุประมาณ10ปี คือเขาว่าคือลงทุนแล้วได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีที่ผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยเป็นเวลา10ปีเพื่อจะต้องการให้เอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นโดยตรงเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า มันจะครบอายุ10ปีเนี่ยในปี 2559 นะครับซึ่งหมายความว่าคนจะใช้สิทธิประโยชน์ก็จะใช้สิทธิประโยชน์ได้จนถึงปี 2560 หลังจากนั้นก็จะเป็นอันว่ายกเลิกไปแต่ในระหว่างทางที่มีข้อเสนอนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งประเด็นมันทำไมถึงมีข้อเสนอนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยมันก็เกิดข้อ ท้วงติงว่าไม่ควรเลิก มันเป็นประโยชน์นะจะ modify จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามทีคราวนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูว่า ช่วงที่มันตั้งแต่มันก่อตั้งมันจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก 7-8 ปี นะกองทุนที่จริงที่เกี่ยวข้องกับเอาไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยมันจะมี2กองทุนอีกการนึงคือกองทุน RMF กองทุนเพื่อการออมเพื่อการเลี้ยงชีพอันนั้นผมจะไม่แตะเพราะเขาจะไม่ยุ่งอันนั้นมันมีระบบที่จะต้องเก็บเงิน50ตั้งอย่างน้อย5ปีจนถึงอายุ55อะไรมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตลาดหุ้นโดยตรงเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้แต่สำหรับ Equity Fund Long Term Equity Fund หรือกองทุนลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยเขาจะเฉพาะเลยต้องลงทุนในตลาดหุ้นเท่านั้นแล้วก็ระยะเวลาการลงทุนเนี่ยเขาให้ลงทุน5ปีนะครับท่านลองดูครับหลังจากที่มีการใช้แล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมาดูปัจจุบันว่ารูปร่างหน้าตาของเงินที่ลงทุนเนี่ยอันนี้คือจำนวนบริษัทที่รับบริหารจัดการกองทุนมีทั้งหมด20บริษัทมีกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ย52กองทุนนะปัจจุบันแต่ต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นยอดคงค้างเนี่ยประมาณนี้นะปีสิ้นปี56เนี่ย 213,000 ล้านแต่ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 240,000 ล้านบาทนะครับเงินที่ว่าเนี่ยเป็นเงินที่เอาไปลงทุนในตลาดหุ้น มีเข้ามีออกก็จริงอะแต่มันเป็นยอดคงค้างที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยตลอดหมายความว่าไงหมายความว่าเงินของคนที่ต้องการจะลงทุนในตลาดหุ้นแต่ไม่ลงทุนโดยตรงลงทุนผ่านกองทุนหุ้นระยะยาวแล้วเอาเงินที่ลงทุนในแต่ละปีเนี่ยมาหักเป็นค่าใช้จ่ายหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณการเสียภาษีนะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะที่ว่ามียอดถึงประมาณ 200,000 แต่ที่จริงมันมีมากกว่านั้นมันมีรูปแบบการลงทุนอื่นด้วยนะคือการลงทุนเนี่ยมันเป็นกองทุนที่เป็น LTF เนี่ย2,230,000 ล้านลงกองทุน RMF เนี่ย 60,000 ล้านส่วนกองทุนรวมที่เป็น Equity Fund ที่ไม่เอาไปลดหย่อนภาษีได้นะมีอีก 180,000 ล้านทั้งหมดเนี่ยคือยอดเงินที่เกี่ยวข้องที่เป็นกองทุนที่เอาไปลงทุนในตลาดหุ้นแล้วมันก็จะสะท้อนออกมาผ่านการซื้อขายด้วยเอาละครับคราวนี้ประเด็นมันเป็นยังไงประเด็นผมต้องอธิบายอย่างนี้ การจะไปลงทุนในกองทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยมันจะผูกพันกับเงินเดือน ผูกพันกับรายได้ เขามี limit สูงสุดที่จะไปลงทุนได้เนี่ยไม่เกิน 500,000 บาท แล้วเอา 500,000 บาทเนี่ยไปหักลดหย่อนในการยื่นแบบเสียภาษีภงด90ภงด91ปลายปี แต่ 500,000 บาทไม่ใช่ทุกคนจะลงทุนได้เพราะเขามีบังคับเอาไว้อีกอันว่าจะลงทุนได้ไม่เกิน15% ของรายได้ทั้งหมดทุกประเภท8ประเภทเงินเดือนค่าจ้างโบนัสอะไรเงี้ยรายได้ที่คุณยื่นแบบเสียภาษีนั่นน่ะในที่เป็นรายได้เนี่ย ได้ 15% สมมุติว่าผมมีรายได้ปีละ2 ล้าน ผมก็ลงทุนได้ไม่เกิน 300,000 ผมอยากจะลงทุน 500,000 ก็ลงทุนไม่ได้ผมจะลงทุน 500,000 ได้ผมต้องมีรายได้3 ล้านกว่าถ้า3 ล้านลงทุนได้ 450,000 ถ้า ก็ไปลองคำนวณดูแล้วกันว่าเต็มพิกัด 500,000 นะมันก็ประมาณ3 ล้าน 3 ล้าน 5 3 ล้าน 3อะไรประมาณนั้นถ้าเราไม่มีรายได้อย่างนั้นเราก็ลงทุนแล้วแต่บางคนก็ลงทุน 10,000 20,000 50,000 80,000 แล้วก็สุดแท้แต่ อันที่สองเขาบังคับว่าเมื่อซื้อไปแล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์ทางด้านหักลดหย่อนภาษีเนี่ยคุณจะต้องถือเป็นเวลา5 ปีปฏิทินแต่อันนี้มันหลอกตานะ คำว่า5 ปีปฏิทินเนี่ยจริงๆแล้วมัน3 ปีเท่านั้นเอง สมมุติว่าผมปีที่1เนี่ยผมไปซื้อวันสิ้นปีเลย สิ้นปีคือเดือนธันวาเลยของปีนั้นแต่เป็นปีที่1นะผมก็ถือปีที่2ปีที่3ปีที่4ก็เท่ากับ3ปีแล้วผมขายต้นปีที่5เลยก็เท่ากับจริงๆอ่ะผมถือหน่วยลงทุนกองทุนรวมแล้วได้ประโยชน์ทางด้านภาษีเนี่ยผมถือแค่3ปี มัน5ปีปฏิทินแต่มัน3ปีนิดๆของปีทำการแต่แน่นอนนะเรื่องกำไรขาดทุนนะอีกเรื่องนะแต่อันนี้มันเป็นข้อ คนก็ลงทุนก็หมายความว่าพอครบกำหนด พอมาลงทุนต่อเนื่องเนี่ยใช่ไหมมันก็เอาเงินที่ลงทุนในปีที่1เนี่ยมาจ่ายต่อจ่ายต่อมันไม่ได้ลงเงินใหม่เขาก็ติงว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เป็นข้อที่เป็นข้อท้วงติงอันที่สองก็คือว่าคนที่ได้ประโยชน์คือคนที่มีรายได้เยอะๆอันนี้ก็จริง แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามีคนลงทุนในกองทุนพวกนี้เยอะพอสมควรโดยเฉพาะคนที่เป็นคนชั้นกลางมีรายได้ 4-5 แสน 7-8 แสนต่อปีเนี่ยเขาก็ไปลงทุน 50,000 80,000 แล้วก็ใช้ประโยชน์สิทธิภาษีรวมทั้งเรื่องอื่นด้วยเขาอาจจะมีผ่อนบ้านได้ดอกเบี้ยผ่อนบ้านมาทำประกันชีวิตอะไรเนี้ยคือปรากฏว่าหลังจากจัดระบบพวกนี้กรมสรรพากรเนี่ยเขาเสียรายได้ที่เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการหักลดหย่อนต่างๆเนี่ยเกือบ 40,000 ล้านเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ต้องเลิกแต่มันเลิกไม่ได้ ทำไมมันเลิกไม่ได้ทำไมมันจะต้องมีการ modify เนี่ยมันมีเหตุมีผลของมันเหมือนกันคือเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้เราจะยกเลิกหรือเราจะไม่ต่ออายุหรือไม่มันต้องทำความเข้าใจกันที่จริงก็ระยะเวลาขนาดนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันยังเหลือเวลาเยอะ ปี57ก็ยังซื้อ LTF ได้ได้สิทธิประโยชน์เหมือนเดิมปี58ก็ยังซื้อได้ปี59ก็ยังซื้อได้ใช้สิทธิประโยชน์ได้จนถึง57 58 59เอาแต่ทำไมมาพูดก่อนเหตุผลก็เพราะว่าเขาต้องการจะไม่ต่ออายุ คนกลุ่มหนึ่งบอกไม่ต่อละพอละ10ปีนะแต่คนที่อยู่ในแวดวงตลาดหุ้น คนที่อยู่ในแวดวงนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นเขาบอกว่าไม่ควรละเลย นะไหนๆเราก็มาขนาดนี้เริ่มจากศูนย์นะครับ กองทุนเพื่อการลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยเริ่มในปีแรกเนี่ยวงเงินลงทุนเนี่ยเริ่มจากศูนย์ปัจจุบันเนี่ยมัน 240,000 ล้านมันน่าเสียดายว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเราไม่ต่ออายุเขาก็ถ่ายถอนถ่ายถอนถ่ายถอนมันก็เท่ากับเงิน 240,000 ล้านที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ผูกพันอย่างน้อยๆก็ต้อง3ปีห้ามขายเนี่ยมันก็จะหายไป คราวนี้จะทำยังไง นะเราจะต่ออายุเราจะไปต่อลมหายใจตลาดหุ้นต่อลมหายใจของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่ขายหน่วยลงทุนพวกนี้ด้วยแหละนะ รายละเอียดหรือว่าข้อเสนอแนะจะเป็นยังไงผมจะว่าต่อในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ขออนุญาตต่อเลยนะครับเรื่องของกองทุน LTF ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะยังซื้อปี57ได้58ได้59ได้เกณฑ์ 15% ของรายได้ถือ3ปีเอาไปหักลดหย่อนได้ไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยมันยังมีผลต่อไปแต่ที่เขามาพูดกันตอนนี้เพราะว่า ต้องพูดกันล่วงหน้ามันจะได้มีการวางแผน ประเด็นมันแบ่งเป็นอย่างนี้คือถ้ามองในแง่ระยะเวลาการลงทุน5ปี5ปีปฏิทินเนี่ยพอคำนวณจริงมัน3ปีเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะถ้าต่อไปจะมีการต่ออายุ กองทุนเนี่ยให้ลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ย ผมก็คิดว่าอาจจะต้องขยายเป็น6ปี8ปีเพื่อให้มันลงปีปฏิทินเป็น5ปี7ปีนะคือวัตถุประสงค์จริงๆอ่ะเขาต้องการให้ลงทุนเต็มๆอ่ะ5ปีแต่ว่าเทคนิคในการคำนวณมันทำให้ลงทุน3ปีก็ต้องยืดออกไป อันที่2เนี่ยอาจจะพูดถึงจำนวนเงินนะ ไอ้500,000 บาทเนี่ยหลายคนก็บอกว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยเป็นคนที่มีรายได้มากก็จริงคนที่มีรายได้มากเสียภาษีมาก เขาหาทางลดหย่อนได้ตามสูตรที่เขาเนี่ยคนที่มีรายได้มากเขาเสียภาษีในอัตราที่สูงเขาก็ต้องหาทางที่จะไปเอาให้มันมีค่าใช้จ่ายที่จะไปหักทำให้เขาตกคุณดูเนี่ย4ล้านขึ้นไปนี่เสียภาษี 35% นะ2ล้านถึง4ล้านเนี่ยเสียภาษี30คนทั่วๆไปมันจะตกประมาณไม่เกินล้านอ่ะ นะไม่เกินล้าน 700,000 800,000 เดือนละ 6-7 หมื่นเนี่ยแต่ไอ้คนที่อยู่ตรงหลังเนี่ยรายได้มันเยอะจริงแต่ว่ามันก็ต้องเสียภาษีมากด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สนับสนุนให้เขาทำงานเนี่ยอันนี้การคำนวณก็เนี่ยเป็นวิธีคำนวณว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันจะประหยัดไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้เป็นเรื่องของเงินสุทธิเวลาคิดอัตราภาษีต่างกันเท่านั้นแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของ LTF โดยตรงนะ ส่วนเรื่องที่มันเป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งถ้าดูตัวเลขอันนี้ท่านจะเห็นว่า นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิเนี่ย300,000 ล้านนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายสุทธิเนี่ย14,000 ล้านแล้วสัดส่วนการลงทุนเห็นไหมว่าการที่กองทุนรวม หรือว่ากองทุน LTF เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในการซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ย มันก็เป็นตัวที่ช่วยถ่วงน้ำหนักเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าเขาถือหุ้นอยู่ประมาณ 240,000 หุ้นเราว่าเฉพาะไอ้ 240,000 ล้านเนี่ยเราว่าเฉพาะ LTF แน่นอนน่ะเขาก็ต้องมีซื้อเข้าขายออกแล้วแต่ละปีก็จะมีเงินเอาใส่เข้ามาปีละ 20,000 ล้าน 20,000 ล้านก็เป็นแรงผลักดันจะต้องไปซื้อหุ้นด้วยมันก็เท่ากับว่าเขามีพอร์ตจะต้องเล่น มันก็สามารถจะไปยันกับต่างชาติอะไรที่มันจะเป็นเทคงเทขายมันทำให้ตลาดหุ้นมีเสถียรภาพพอสมควรอันนี้เป็นข้อดีข้อเสียข้อดีวิสัชนากันทั้งหมดแล้วเนี่ย ในท้ายที่สุดเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีการ modify กองทุน LTF เป็นรูปแบบที่หลากหลายขึ้นแล้วก็ลงทุนให้ยาวขึ้นผมไม่คิดว่าจะยกเลิกผมไม่คิดว่าจะหักด้ามพร้าด้วยเข่าผมเชื่อว่ายังเป็นไปได้ที่จะมีวิธีการที่จะหักลดหย่อนภาษีอย่างที่ว่าเนี่ยเพียงแต่ว่าต้องจัดระบบกันใหม่ตลาดหุ้นก็พัฒนาไปเยอะนะคนลงทุนในตลาดหุ้นก็หลากหลายนะกองถึงแม้ไม่มี LTF เขาก็ลงทุนกองทุนรวมได้นะเพียงแต่ว่าถ้าไปลงทุนกองทุน LTF เนี่ยมันบังคับให้อยู่หลายปีแล้วก็เอาเงินที่ไปลงทุนเนี่ยมาหักเป็นค่าลดหย่อนเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณภาษีผมคิดว่าพูดขนาดนี้คงจะเข้าใจและท่านดูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นมีการปรับฐาน ใครที่เป็นผู้ลงทุนก็จะเห็นนะผมเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่าจำเป็นต้องมีการปรับฐานแต่มันจะปรับตอนไหนไม่รู้วันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับฐานก็ได้ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าก็ทำได้ดีนะแต่ตอนตกบ่ายมาท่านดูสิครับดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดลดลงไป 13.71 จุดเกือบ 1% ก็ต่ำกว่า 1,580 ลงมามูลค่าการซื้อขายยังไม่เท่าไหร่ 47,000 ล้านท่านดูสิครับว่า ใครขาย สำคัญอยู่ตรงนี้ นี่ ใครขายนะเป็นสถาบันในประเทศกับพอร์ตโบรกเกอร์ขายนักทุนต่างชาติกับนักทุนทั่วไปยังซื้อนะ อาจจะปรับพอร์ตของไอ้สองกลุ่มนั้นแต่ไอ้สองกลุ่มล่างเนี่ยมันยอมยังซื้ออยู่แล้วท่านลองไปดูหุ้นที่ตกๆเนี่ยเป็นหุ้นอะไรบ้าง5อันดับแรกเนี่ยก็หุ้นที่เล่นๆกันนะช.การช่างทรู นะ CK Power อิตาเลียนไทยจัสมินอินเตอร์นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องเขาตั้งกองทุนอะไรด้วยก็ลงเนี่ยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นมันจะตื่นเต้นต่อเมื่อมันลงถึง 2-3% น่ะ 20-30 จุดอย่างเงี้ยแล้วลงแรงๆแล้วกระแทกขายกันเนี่ยนะอย่างนั้นโอเคนะก็อาจจะเป็นการปรับฐานเล็กๆหรือจะเป็นปรับฐานใหญ่อะไรก็สุดแท้แต่วันนี้ครบเครื่องนะครับทั้งอัปเดตเหตุการณ์ร้อนทั้งเรื่องของ LTF รวมทั้งเรื่องสุดท้ายก็เรื่องของตลาดหุ้น Money Go Round กับผมวีระธีรภัทรแล้วก็ทีมงานนาว 26 คงต้องลาคุณผู้ชม ไปพร้อมกับสายฝนกระหน่ำ ด้วยเวลาเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ